พี่ไปขึ้นดอยมาเอาลิ้นจี่มาฝากน้องๆ
สงสัยจะไม่ถึงบ้านแล้วแหละ
คนละเม็ดคนละเม็ด
เอาไปเดินทางเดินทาง
อะไรลูกรอเดี๋ยวกลุ่มข้างหลังยังมีอยู่ แค่อะไรหนูแค่หลักฐานเหรอ
คนจะกินข้างล่าง
ตรงไปนั่นแหละแต่ทางโหดมากเลยอย่าไปเลย พวกพี่ไปกันทุกครั้งอ่ะ ข้างหน้าดีกว่า ก็
ไปเลยไปเลยไปอยู่ข้างแยกข้างหน้ารอ ไปเลยไปเลย ไปอยู่แยกข้างหน้ารอ
ไปแล้วนะคะ เป็นหลังเลย ไหวไหมพี่ตู่ถ้าไม่ไหวก็ โอ้หมาป่าหมาป่า โอ้แสดงว่าลุงก้องต้องถ่ายคลิปวิดีโอแน่ๆเลย
ใช่ให้เหมียวไปลง
นี่ลุงหมาป่าหมาป่า เนี่ยหมาป่า
ใครมาทำอะไรกันนี่เยอะแยะ
มาแล้วฟาน จิ้มกลางครับนะ
เอาเข็นสวยๆหน่อย ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอแล้วเข็นสวยๆหน่อย แล้วเอามาเข็นกินนี่หรอ
นั่นกินมันต้นนี้อยู่หรอ
แม่น
จำได้
โอ้นี่เสือจุง
แม่บักนะแม่บักจำไว้เลย
เรือผู้เข็น อ๋อแกนี่ให้แกแล้วเนี่ยดำๆเนี่ย มีลงโบออกมาล่ะ
เอาไปไหนขึ้นไหน
เรือไปทางซ้ายป่ะ
เอ๊ะขนุนต้นนี้เราเคยแวะกินนี่หว่า
โอ้
ใช่ใช่แวะกินแวะกิน
เจอแล้วอีตอไม้เนี่ย
ไอ้ตอไม้
ไหน
อีตอไม้เนี่ย
เคยเห็นในรูปใช่ไหมล่ะ เออ